ภาพก็ได้ตัดมาที่ป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งพระเอกก็ได้พาแม่นางยีลูเซียงมาที่นี่เพื่อทำการอัญเชิญมังกร แล้วพระเอกก็ได้มอบหินอัญเชิญมังกรระดับ9ให้กับนาง แล้วนางก็ได้บอกกับพระเอกว่านี่ท่านให้สิ่งนี้กับข้ามันจะดีจริง ๆ แล้วอย่างนั้นเหรอ พระเอกก็ได้บอกกับนางไปว่ามันก็ต้องดีอยู่แล้วสิ และข้าก็คิดว่าเจ้าน่าจะใช้หินอัญเชิญมังกร เพื่ออัญเชิญมังกรที่มีปีกเหมือนกับแมลงออกมาอย่างแน่นอน ยีลูเซียงที่ดีอย่างนั้นก็รู้สึกกลัวแล้วพูดว่าข้าไม่อยากได้แมลงวันข้าอยากได้มังกรที่บินได้มากกว่า พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เจ้าจะอัญเชิญแมลงวันออกมา จากนั้นแม่นางยีลูเซียงนางก็ได้ใช้เลือดของนาง เพื่อทำการอัญเชิญมังกรจู่ๆหินอัญเชิญมังกรก็ได้มีแสงสว่างปรากฏออกมา ซึ่งแม่นางยีลูเซียงก็ได้พูดว่าจิตวิญญาณมังกรที่ซ่อนอยู่ในตัวของข้าข้าขอมอบพลังเพื่อสร้างร่างของเจ้าขึ้นมา แล้วปรากฏตัวออกมาเพื่อทำพันธสัญญากับข้า ซึ่งข้ายีลูเซียงขอทำการอัญเชิญมังกรที่อยู่ในตัวของข้าจงปรากฏตัวออกมา เมื่อแม่นางยีลูเซียงได้พูดจบก็ได้มีการระเบิดอย่างรุนแรง จนทำให้พระเอกนั้นต้องรีบกันเอาไว้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นพระเอกก็ได้มองหาแม่นางยีลูเซียง ซึ่งนางนั้นก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้กินอะไรบางอย่าง จึงได้มองไปบนท้องฟ้า เขาก็ได้เห็นแม่นางยีลูเซียงที่กำลังขี่ผีเสื้อยักษ์อยู่ พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ยีลูเซียงนั้นสามารถอัญเชิญมังกรได้สำเร็จ จากนั้นพระเอกก็ได้ขี่มังกรไปหาแม่นางยีลูเซียง แล้วทั้งสองก็ได้พากันบินอยู่บนท้องฟ้าเพื่อกินลมชมวิว ซึ่งทำให้พระเอกนั้นดีใจเป็นอย่างมาก ในระหว่างนั้นแม่นางยูลูเซียงก็ได้มองไปที่พระเอก แล้วนางก็ได้คิดอะไรบางอย่างออก ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองนั้นกำลังบินไปมาอยู่ แม่นางยูลูเซียงนางก็ได้รวบรวมพลังแล้วสร้างวงเวทขึ้นมา เพื่อทำให้ผีเสื้อยักษ์ของนางนั้นเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แล้วได้บอกกับนางไปว่าดูเหมือนว่านั่นจะเป็นความสามารถโดยกำเนิดของเจ้าผีเสื้อตัวนี้สินะ แม่นางยูลูเซียงที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าความสามารถโดยกำเนิดอย่างนั้นเหรอมันคืออะไรกันนะ พระเอกก็ได้บอกกับนางไปว่ามันคือความสามารถพิเศษของแต่ละบุคคล ยีลูเซียงที่ดีอย่างนั้นก็ได้ถามกับพระเอกไปว่า แล้วความสามารถพิเศษของพี่ชินหยุนล่ะมันคืออะไรกันแน่ พระเอกก็ได้บอกกับนางไปว่าเอาไว้ข้าจะบอกเจ้าทีหลังก็แล้วกัน แต่ตอนนี้ในเมื่อพวกเราทั้งสองนั้นมีมังกรแล้ว ควรจะไปหาสถานที่เพื่อฝึกฝนกันดีกว่า ยีลูเซียงที่ดีอย่างนั้นก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าได้สิเพราะข้านั้นอยากจะเพิ่มความแข็งแกร่งของข้าอยู่พอดี เพื่อที่ข้านั้นจะไม่เป็นตัวถ่วงของพี่ชินหยุน พอพูดจบทั้งสองก็ได้ขี่มังกรมุ่งหน้าไปหาสถานที่เพื่อฝึกฝน ซึ่งก็เป็นทะเลทรายแห่งนี้นี่เอง ในระหว่างนั้นแม่นางยูลูเซียงก็ได้ถามกับพระเอกว่า พวกเรามาฝึกกันที่นี่มันจะดีจริง ๆ อย่างนั้นเหรอซึ่งข้าคิดว่าที่นี่มันร้อนเกินไปนะ พระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้บอกกับนางไปว่ามันก็ร้อนนะสิเพราะว่าที่นี่มันคือพื้นที่อันตรายที่ห้ามผู้คนเข้ามายังทะเลทรายแห่งนี้ยีลูเซียงที่ดีอย่างนั้นนางก็ได้รู้สึกกลัว แล้วพระเอกก็ได้บอกกับนางไปว่าเจ้าไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าที่แห่งนี้นั้นแค่ลมอุ่นๆก็สามารถฆ่าชีวิตของคนธรรมดาได้แล้ว แต่สำหรับนักรบมังกรนั้นสถานที่นี้ก็คือสถานที่ฝึกที่ดีที่สุดนั่นเอง แถมยังมีสมบัติมากมายที่ซ่อนอยู่ที่นี่อีกด้วยแม่นางยูลูเซียงที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าจริงอย่างนั้นเหรอที่เราสามารถฝึกฝนอยู่ที่นี่ได้ แล้วก็ยังออกไปหาสมบัติได้ด้วยอีกอย่างนั้นเหรอในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้บอกกับนางไปว่ามังกรผีเสื้อของเจ้านั้นดูเหมือนว่าจะเป็นประเภทวิญญาณ ซึ่งสถานที่แห่งนี้จะทำให้เจ้านั้นสามารถฝึกฝนความสามารถได้ดียิ่งขึ้น ส่วนเรื่องการหาสมบัติงั้นสินะ ให้รอจนกว่าเจ้าจะฝึกฝนความสามารถให้ถึงระดับสูงซะก่อนเพราะถึงยังไงพวกเราก็อยู่ที่ทะเลทรายแห่งนี้อยู่แล้ว พวกสมบัติที่ฝังอยู่ข้างล่างมันไม่หนีไปไหนหรอก แม่นางยูรุเซียงที่ดีอย่างนั้นก็รู้สึกดีใจแล้วได้บอกกับพระเอกไปว่าดีจริง ๆ เลย แต่ว่าข้านั้นอยากจะหาสมบัติแล้วล่ะ พระเอกก็ได้บอกกับนางไปว่าเอาไว้เจ้าค่อยมาพูดถึงเรื่องนี้หลังจากที่ฝึกฝนความสามารถให้ถึงระดับสูงซะก่อนยูรุเซียงที่ดีอย่างนั้นก็ได้ตกลง ในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้คิดในใจว่า ตอนนี้ยูรุเซียงนั้นนางยังไม่ได้ติดอันดับ แต่ว่าด้วยความสามารถของนางนั้นน่าจะติดอันดับได้ในไม่ช้า ถ้านางสามารถใช้ทักษะห่วงโซ่วิญญาณได้ และในระหว่างนั้นแม่นางยูรุเซียงนางก็ได้พยายามรวบรวมพลัง เพื่อใช้ทักษะห่วงโซ่วิญญาณ พระเอกที่ได้เห็นก็ได้บอกกับนางไปว่าเจ้าอย่าเพิ่งรีบร้อนจนเกินไป เพราะว่าตอนนี้อายุของเจ้านั้นยังน้อยอยู่ ซึ่งการเป็นนักรบมังกรที่แข็งแกร่งนั้นมันจำเป็นต้องใช้เวลา และการฝึกฝนเป็นอย่างมาก เพราะงั้นเจ้าจะต้องพยายามเพื่อที่จะได้ตามข้าได้ทัน พอพูดจบพระเอกก็รู้สึกตกใจ ที่ได้เห็นว่าแม่นางยูรุเซียงนั้นสามารถใช้ทักษะห่วงโซ่วิญญาณได้ จึงทำให้นางนั้นรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ส่วนพระเอกนั้นก็ถึงกับอึ้งจนพูดอะไรไม่ออกเลยทีเดียว แล้วจากนั้นทั้งสองก็ได้พากันขี่มังกร เพื่อสำรวจบริเวณทะเลทรายแห่งนี้ ซึ่งพระเอกก็ได้บอกกับยูรุเซียงไปว่าทักษะห่วงโซ่วิญญาณนั้นเป็นทักษะที่ใช้สำหรับการควบคุม แล้วภารกิจในการฝึกฝนสำหรับวันนี้ก็คือ เจ้าจะต้องควบคุมและจับกุมพวกมังกรหรือว่าสัตว์ร้ายที่อยู่ที่นี่ แม่นางยูรุเซียงที่ดีอย่างนั้นก็ได้ถามกับพระเอกไปว่าการใช้ทักษะห่วงโซ่วิญญาณนั้นข้าจะต้องใช้มันแบบไหนอย่างนั้นเหรอ พระเอกก็ได้บอกกับนางไปว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าว่าจะใช้วิธีไหนและทำอะไรยูรุเซียงที่ดีอย่างนั้นนางก็ได้พูดว่าข้าเข้าใจแล้วละว่าพี่ชินหยุนนั้นต้องการให้ข้าพึ่งพาตนเองให้มากที่สุดจึงจะสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ใช่หรือเปล่า พระเอกก็ได้เอออตามนางไป เพราะว่าเขานั้นไม่รู้ว่าทักษะของนางทำอะไรได้บ้าง ในระหว่างนั้นก็ได้มีพวกมังกรเล็กมังกรน้อยที่กำลังพากันวิ่งหนีอยู่ แล้วก็ได้มีมังกรตัวหนึ่งที่ได้ถูกทักษะห่วงโซ่วิญญาณของแม่นางยีลูเซียงที่ได้รัดเอาไว้จนไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้ จากนั้นยีลูเซียงนางก็ได้รวบรวมพลัง แล้วใช้ทักษะห่วงโซ่วิญญาณอีกครั้งเพื่อควบคุมเจ้ามังกรเอาไว้ พระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่านางเริ่มเอาจริงแล้วอย่างนั้นเหรอ ในขณะเดียวกันยีลูเซียงที่ได้ใช้ทักษะห่วงโซ่วิญญาณนางก็ได้ท่องคาถาว่าเจ้ามังกรน้อยจงเชื่อฟังข้านะ แล้วเข้ามาหาข้าเพื่อเป็นลูกน้องของข้าซะดีๆ ในระหว่างนั้นเองเจ้ามังกรก็สามารถทำลายห่วงโซ่วิญญาณได้ แล้วมันก็ได้โจมตีไปที่แม่นางยีลูเซียงอย่างรวดเร็ว พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจและได้ตะโกนบอกกับนางไปว่ายีลูเซียงระวังอันตราย แม่นางยีลูเซียงที่ได้เห็นอย่างนั้นนางก็รู้สึกตกใจกลัวเป็นอย่างมาก จึงได้ใช้พลังเคลื่อนที่หลบอย่างรวดเร็ว เลยทำให้พระเอกที่ได้เข้าไปช่วยเหลือนั้นรับการโจมตีเข้าเต็มๆแม่นางยูลูเซียงที่ได้หลบการโจมตีออกมาได้อย่างรวดเร็วนั้น นางก็ได้เห็นพระเอกนั้นรับการโจมตีเข้าอย่างเต็มๆแล้วในระหว่างนั้นเองเจ้ามังกรก็ได้วิ่งเข้ามาโจมตีพระเอกยูลูเซียงที่ได้เห็นอย่างนั้นนางจึงได้ใช้ทักษะห่วงโซ่วิญญาณอีกครั้ง แล้วสั่งให้เจ้ามังกรตัวนั้นนั่งลง เจ้ามังกรที่ดีอย่างนั้นจึงได้นั่งลงอย่างรวดเร็ว พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ถึงกับอึ้งกันไปเลย แล้วในระหว่างนั้นยีลูเซียงก็ได้สั่งให้เจ้ามังกรนั้นนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างกับสุนัข นางที่รู้ว่าตัวเองนั้นสามารถทำได้สำเร็จก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก จึงทำให้พระเอกคิดในใจว่านางเป็นอัจฉริยะจริง ๆ อย่างนั้นเหรอ จากนั้นพระเอกก็ได้หันหลังให้แก่นางแล้วพูดว่าดูเหมือนว่าเจ้าจะมีความสามารถอยู่บ้างนะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้เจ้าฝึกฝนการควบคุมสำหรับต่อสู้ก็แล้วกัน โดยที่เจ้านั้นควบคุมให้เจ้ามังกรนี้เข้ามาโจมตีข้ายีลูเซียงที่ดีอย่างนั้นก็ได้เข้ามาหาพระเอกพร้อมกับพูดว่าข้าดีใจจริง ๆ ที่พี่ชินหยุนจะใช้ร่างกายของตัวเองเพื่อฝึกให้กับข้า พระเอกก็ได้พูดว่าแน่นอนสิไว้ใจข้าได้เลยเดี๋ยวข้าจะแสดงพลังของข้าให้ดูเอง เมื่อพูดจบยีลูเซียงก็ได้สั่งให้เจ้ามังกรน้อยนั้นปล่อยพลังออกไปโจมตี พระเอกที่ดีเห็นอย่างนั้นก็ได้สั่งให้มังกรปล่อยพลังออกไปโจมตีด้วยเหมือนกัน แต่ว่าเจ้ามังกรน้อยก็สามารถหลบแล้วกระโดดเข้ามาโจมตีมังกรของพระเอก แต่ว่ามังกรของพระเอกก็ได้ใช้เท้าเหยียบเจ้ามังกรน้อยจนจมดิน แล้วพระเอกก็ได้บอกกับยีลูเซียงไปว่าดูเหมือนว่าเจ้ามังกรน้อยตัวนี้มันจะอ่อนแอเกินไปนะ ยีลูเซียงที่ดีอย่างนั้นนางก็ได้รวบรวมพลัง เพื่อควบคุมมังกรน้อย3ตัวที่อยู่ใต้ดิน ให้ปล่อยพลังไปโจมตีพระเอก แต่ว่าพระเอกก็ได้สั่งให้เจ้ามังกรสร้างบาเรียป้องกันเอาไว้ แล้วได้ลอยขึ้นมาบนฟ้าอย่างรวดเร็ว จากนั้นพระเอกก็ได้ยิ้มให้กับแม่นางยีลูเซียง เมื่อนางได้เห็นอย่างนั้นก็ได้ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทั้งสองนั้นกำลังเดินทางไปยังที่แห่งหนึ่ง ซึ่งแม่นางยีลูเซียงก็ได้บอกกับพระเอกว่าข้ารู้สึกได้ว่าข้างหน้านี่แหละน่าจะมีสมบัติซ่อนอยู่ พระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงที่จะหาสมบัติได้ง่ายขนาดนี้ ที่นี่มันคือทะเลทรายนะยีลูเซียงก็ได้บอกกับพระเอกว่าที่นี่แหละข้ารู้สึกได้ว่าน่าจะมีสมบัติซ่อนอยู่จริง ๆ และสิ่งที่พระเอกได้เห็นนั่นก็คือ เป็นเหวที่มีความสูงและลึกมาก แล้วแม่นางยูลูเซียงก็ได้บอกกับพระเอกไปอีกว่า เป็นยังไงบ้างพี่ชินหยุนท่านคิดว่าที่นี่น่าจะมีสมบัติซ่อนอยู่ไหม พระเอกก็ได้บอกกับนางไปว่า นี่เจ้าจะลงไปหาสมบัติอยู่ข้างล่างนี้จริง ๆ อย่างนั้นเหรอยีลูเซียงก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าก็พี่ชินหยุนบอกกับข้าไปแล้วนี่นะว่าถ้าหากข้าสามารถฝึกฝนทักษะได้สำเร็จแล้วเราก็จะพาข้าไปหาสมบัติยังไงล่ะ พระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้บอกกับนางไปว่าก็ได้ถ้าอย่างนั้นลองดูสักหน่อยก็ไม่เสียหายเลยนี่นะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ